ที่เชียร์ daddy ที่ช็อตเรามันพัง แมวที่รักของเรา
ฉัน
จริงๆเรารักทุกตัวนะ
ดูนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหพ่อเขาหลงลูกมาก โอ้โห มานี่มามานี่มา
อ่ะ ไม่เอาไม่เอา
มานี่มา มานี่
ยุงจะกัดหรือเปล่า
อืมรัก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 มากโอ้โหโอ้โหฝืนลูกสุดฝืนมากฝืนมาก
โอ้ยโดนจะ
รักมากพี่นะคะ น่ารักจังเลยทำไมหนูน่ารักจังเลย เจ้าซ่า เจ้าซ่าอย่าไป
อย่าไปอย่าไป
อย่าไปเจ้าซ่าอย่าไป
อ่ะ อย่าไปนี่นี่ดึงจนดูดิ
เจ้าซ่าอย่าไป เจ้าซ่ามองพี่พี่
เอาเร็วสวัสดีพี่ๆเขาหน่อย
สวัสดีค่ะหนูชื่อมารีค่ะทำไง
อ่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อมารีค่ะ หนูชื่อมารีค่ะเห็นไหมคะหนูเป็นเด็กดีมากนะคะ ชอบกัดพี่แหลดนะคะ วันนี้พี่อิวจับพี่แหลดนอนหันหลังอยู่ใช่ไหม
อืม
จับมารีมานอนใกล้ๆเสร็จพอเอาไปชิดนิดเดียวมารีก็ทนไม่ไหวเหมือนมันเคี้ยวอ่ะมารีก็
อืม
จะกัดพี่แหลดพี่อิวก็ดึงออกมาจะแบบนึงเอาเข้าไปจะกัดอีกพี่อิวก็ดึงออกมา
อ่า ใช่พี่ๆถามว่ามาเรียได้กล้องไหม
แล้วตอนแรกพี่แรดก็ไม่ขยับเลยดูเขาก็พยายามงับพอใกล้ๆงับพี่ก็ดึงออกมาจะงับเงี้ยแบบมันตลกมากเลยอะ
อืม ใช่มาลีไปไหน กลับมา
พี่มาแล้วบีมาแล้ว
เอ๊ะ
บีเห็นไหม
เอาไงดี อ่ะ
พี่แรดด้วย
ยูจับดิ
ให้พี่แรดก่อน มานี่ก่อนมารีมานี่ก่อน
พี่แรดกินนู่นพี่แรดกินนู่น
อืม อืมกินของตัวเองถุงมือเออนั่นแหละ
อ่ะ
พี่แรดมามาพี่แรดมามา พี่แรดมา มารีของตัวเองอยู่นี่
ยูจับมันสิอ่ะ
ของมารีอยู่นี่ ได้มามาเลยอ่ะ พี่มามา พี่มารีมามาของตัวเอง ตอนนี้ยังไม่หมด พี่แรดกินเลย ทำไมพี่แรดไม่กิน
อืม
มานี่ตอนนี้มารียังไม่หมดมารี
อืมกินนี่กินนี่กินนี่อ่ะมาเรีย
มารีมานี่
พี่แรดอ่ะนู่น
กระเด็นหมดแล้วอ่ะพี่แรดมามาพี่แรดมามา พี่แรดมามานี่ โอ้ยกินหมดไวมากเลยมารี มารีอย่าแย่งคนอื่นนี่นี่นี่มารีอันนี้มารี มี อ่ะถุงมืออ่ะ พี่แรดกินช้าเดี๋ยวมารีมันจะแย่งนั้นอ่ะ
ซนมาก
บีบีจับมารีไว้บีจับมารีไว้
ฮึบอย่าแย่งเพื่อนอย่าแย่งเพื่อนมาลีอยู่ดูดูคอมเข้ามาอ่านคอมเมนต์ใกล้ๆเดินเข้าไปใกล้อ่านคอมเมนต์
ยกไว้ยกไปก่อนเลย ยกไปก่อนเลยยกไปก่อนไปเลย พี่แรดจะโดนแย่งนะคะทุกคน มอมแมมล่ะคะมอมแมมไม่อยู่อะค่ะ
น้องแมมกลัวมาลี
มอมแมมมาเป็นวอบวอบแบบแบบวันนี้ตอนช่วงสายๆมอมแมมมา
ดูดูดูจะไปแย่งพี่แรกดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป
กินอิ่มแล้วเรากินของเราอิ่มแล้วพี่แรกเขากินช้าไปเห็นไหมต้องปล่อยเขากินนะดูดิ
ใช่เรากินอิ่ม ดูนะ เรากินอิ่มแล้วไม่ต้อง
มีให้กินเม็ดตรงนั้นที่เหลือ
เนี่ย
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว เหยียบเหยียบเหยียบอยู่ที่มือเขาอย่าปล่อยเขามาอย่าปล่อยเขามาให้เขากินตรงนั้น
นี่
จับใส่ปากเขาที่เป็นเม็ดเม็ดอะน่ะเห็นไหมที่พื้นอะ
ยุงเยอะมากนะ
ไม่ได้นะพี่แรดกินไม่เสร็จวิจับไว้อุ้มขึ้นเลยอุ้มขึ้นเลย ไม่ได้ไม่งั้นเขาแย่งแน่ๆอ่ะ อันนี้จับใส่ปากเขาเลย มาเลยดูที่มือ แรดไปละแรดเบื่อละ อันนี้อันนี้กินนี่ no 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 จะกระโดดตีเขาอีกนี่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  ทำไมชอบลงลงไม้ลงมือกับพี่เล่พี่เล่ผิดอะไร
ฮ่า เหนื่อยมาก
นี่มาลีนี่ นี่ นี่นี่นี่
ขายเก่งมากๆค่ะขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลย
นี่ no no อย่าทำพี่แรดนี่นี่นี่เอ๊ะนี่มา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 ลี
อืม
นี่มาลี มาลี ใครมามาลีนี่ มาลี มาลีเห็นไหม มาลี นี่ นี่มาลีมาลี อย่าทำพี่แรด
อย่าไปตีพี่แรด
นี่มาลี มาลี
มารีกินเสร็จแล้วอยากไปนวดมือละ
ยังไม่หมดมาลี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 ยังกินไม่หมดมาลียังกินไม่หมดนี่นี่นี่ เก็บให้หมด อ่ะเออใช่ใช่ใช่อันนี้ถูกละถูกละมีกินมามานี่ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะเจ้าหนูนะ ไม่ทำร้ายคนอื่นนะเป็นเด็กดีนะ ปล่อยให้พี่เขามีความสุขกันนะเข้าใจไหม
ยุงเยอะ
โอเคไหมโอเคไหม โอเคไหมเดี๋ยวนวดให้นี่เกาแก้มให้ด้วยเกาแก้มให้ด้วยเกาคางให้ด้วยโอเคไหมผู้ใหญ่แล้วนะ รักกันรักกันรักกัน รักกัน
มารีขอบคุณพี่ๆทุกคนที่อุดหนุนกันเร็วสองสามวันที่ผ่านมา
ขอบคุณพี่ๆที่อุดหนุนหน่อยนะขอบคุณพี่ๆค่ะ
เร็วอุดหนุนลิฟต์จนจะหมดแล้ว
ขนใครอะ
ไปแล้ว
ไม่ไหวละพี่แรดโดนอีกละคิวถ่ายดิ
ไป ไปแล้วไป
มีพี่แรดโดนติงแล้วหวานมีแน่หรอ
น้องไปตบพี่แรดละเตรียมตัวไปตบ
พี่แรดหนีออกนอกบ้านไปแล้วอ่ะ
พี่แรดขึ้นรั้วไปแล้วป่ะเออ
ไม่ใช่หนีออกไปตรงนู้นเลยอ่ะ
ไปงั้นเราเข้าข้างในดีกว่ายุงเยอะ
ทำไมมาลีเป็นอย่างนี้